สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า ในบรรดาวันทั้ง 7 วันเนี่ย มันมีอยู่วันหนึ่งที่ดูจะลึกลับซับซ้อนกว่าวันอื่น ๆ ในทางโหราศาสตร์ไทย
วันพุธใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ วันพุธทำไมคะทำไมวันพุธถึงต้องถูกแบ่งออกเป็นกลางวันกับกลางคืนด้วย ทั้งๆที่ในปฏิทินสากลที่เราใช้กันมันก็คือวันพุธเหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ เรื่องนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ เพราะมันชี้ไปที่แก่นของโหราศาสตร์ไทยเลย คือจุดที่ทำให้ทุกอย่างแตกต่าง มันคือการนิยามคำว่าวันใหม่นี่แหละครับ ในระบบสากลเนี่ย วันใหม่จะเริ่มตอนเที่ยงคืนเป๊ะ แต่สำหรับโหราศาสตร์ไทยโบราณแล้ว วันใหม่จะเริ่มต้นเมื่อมีแสงแรกของวันปรากฏ หรือที่เราเรียกกันว่ารุ่งอรุณ
รุ่งอรุณ
ครับ ซึ่งถ้าเทียบเป็นเวลาก็คือประมาณ 6 โมงเช้า หรือ 0600 นาฬิกาครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าเส้นแบ่งของวันในทางโหราศาสตร์ไทย ไม่ใช่เที่ยงคืน แต่เป็น6โมงเช้าแทน แปลว่าแค่เกิดก่อนหรือหลัง6โมงเช้าก็อาจจะกลายเป็นคนละวันกันไปเลย
ถูกต้องเลยครับ และสำหรับวันพุธนะ เส้นแบ่งนี้ไม่ได้แค่เปลี่ยนวัน แต่มันสร้างโลกสองใบขึ้นมาในวันเดียวกันเลย
โลกสองใบเลยเหรอคะ
ครับ เส้นแบ่งมันชัดเจนมาก คือถ้าเกิดตั้งแต่วันพุธ6โมงเช้าไปจนถึงก่อน6โมงเย็น ก็คือ 17นาฬิกา59นาที อันนี้จะถูกนับเป็นพุธกลางวัน
โอเคค่ะ แล้วถ้าเกิดหลังจาก6โมงเย็นไปล่ะคะ
หลังจาก6โมงเย็นของวันพุธ หรือ 18นาฬิกาเป็นต้นไป ยาวไปเลยนะครับ ยาวไปจนถึงก่อนรุ่งอรุณของอีกวัน คือตี 5:59 นาทีของเช้าวันพฤหัส ช่วงเวลานี้ทั้งหมดจะถูกเรียกว่าพุธกลางคืน
ครับ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าถึงแม้เราจะเกิดตอนตี 5ของเช้าวันพฤหัส แล้วตามปฏิทินคือวันพฤหัส แต่ในทางโหราศาสตร์ไทยเรายังเป็นคนพุธกลางคืนอยู่เหรอคะ
ใช่เลยครับ นั่นเป็นจุดที่คนสับสนกันเยอะมาก ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นในเช้าวันพฤหัส เรายังอยู่ใต้อิทธิพลของคืนวันพุธอยู่ครับ
โห ทำไมถึงต้องแบ่งกันชัดเจนขนาดนั้นเลยล่ะคะ
พลังงานที่ได้รับจึงแตกต่างกัน ชนิดที่เรียกว่าขาวกับดำเลยทีเดียว
โห เหมือนเป็นคนสองบุคลิกที่อาศัยอยู่ในวันเดียวกันเลย งั้นเรามาเริ่มสำรวจฝั่งสว่างกันก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่เกิดในอาณาจักรแห่งแสง หรือพุธกลางวัน พวกเขามีใครเป็นเทพคุ้มครองคะ
ครับ ผู้ที่ดูแลพุธกลางวันก็คือ ดาวพระพุธครับ
ดาวพระพุธ
ใช่ครับ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ถือเป็นตัวแทนแห่งสติปัญญา การสื่อสาร การเจรจาต่อรอง แล้วก็หลักการและเหตุผล พลังงานของดาวพุธจะมีความรวดเร็วฉับไว คล่องแคล่ว เหมือนแสงสว่างที่ส่องไปทั่วถึงและชัดเจน
พอจะนึกภาพออกเลยค่ะ คนที่ได้รับพลังงานแบบนี้ น่าจะเป็นคนหัวไว เรียนรู้เร็ว ช่างสังเกต แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องที่บอกว่าคนพุธกลางวันมีวาจาเป็นทรัพย์ คำนี้มันดูมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การเป็นคนพูดเก่งธรรมดา มันคืออะไรกันแน่คะ
เป็นการจับประเด็นที่ดีมากครับ วาจาเป็นทรัพย์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าแค่เป็นคนพูดเก่ง หรือช่างเจรจานะครับ แต่มันหมายถึงความสามารถในการใช้คำพูดเพื่อสร้างหรือเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้เลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ครับ พวกเขามีพรสวรรค์ในการอธิบายเรื่องซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่าย หรือว่าโน้มน้าวใจคนที่เห็นต่างให้คล้อยตาม หรือแม้กระทั่งใช้คำพูดเพื่อสลายความขัดแย้ง พลิกสถานการณ์จากศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้
เหมือนกับว่าคำพูดของพวกเขานี่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ สามารถใช้สร้างโอกาส สร้างความมั่งคั่ง หรือแม้แต่ใช้เป็นเกราะป้องกันตัวได้
ถูกต้องครับ นี่คือบุญหรือต้นทุนที่ติดตัวมาของคนพุธกลางวันเลย คือปัญญาในการเรียนรู้และวาจาที่เป็นทรัพย์ หนทางสู่ความสำเร็จของพวกเขามักจะเกี่ยวข้องกับการใช้สมองและคำพูดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ ครู นักการทูต นักกฎหมาย พลังของพวกเขาคือการคิดและสื่อสารอย่างมีเหตุผล
แต่นั่นเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ครับ นั่นเป็นแค่ครึ่งเดียว
มาถึงจุดเปลี่ยนแล้วสินะคะ
ครับ เพราะเมื่อพระอาทิตย์ตกดินที่เวลา6 โมงเย็น กฎเกณฑ์ทุกอย่างจะถูกโยนทิ้งไปเลยครับ พลังงานที่ควบคุมวันพุธจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างสิ้นเชิง
จากดาวพระพุธที่เป็นตัวแทนแห่งเหตุผลและความสว่าง จะเปลี่ยนเป็นใครคะ
ผู้ที่ขึ้นมาครองอำนาจในช่วงเวลากลางคืนก็คือพระราหูครับ
พระราหู
หรืออสูรินทราหู ซึ่งไม่ใช่เทพแต่เป็นจอมอสูร เป็นตัวแทนแห่งเงา ความลุ่มหลง กิเลส และโชคลาภที่คาดเดาได้ไม่ได้ ในทางโหราศาสตร์จะแทนด้วยเลข 8 ซึ่งเป็นเลขของความไม่สิ้นสุดและสิ่งลี้ลับ
เดี๋ยวสิคะ จากเทพแห่งปัญญาเมื่อกี้กลายเป็นอสูรเลยเหรอคะ แค่พระอาทิตย์ตกเนี่ยนะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงมากเลยนะคะ
รุนแรงและสุดขั้วมากครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ถ้าพระพุธคือเหตุผล
ค่ะ
พระราหูก็คือสัญชาตญาณและอารมณ์
อืม
ถ้าพระพุธคือความสว่างที่ชัดเจน พระราหูก็คือเงาที่ลึกลับ และถ้าพระพุธคือความจริงที่พิสูจน์ได้ พระราหูก็คือภาพลวงตา หรือความเชื่อที่จับต้องไม่ได้ คือพลังงานมันตรงกันข้ามกันทุกมิติเลย
โห ชัดเจนมากค่ะ และนั่นก็คงส่งผลโดยตรงต่อบุคลิกของคนที่เกิดพุธกลางคืนแน่ ๆ พวกเขาคงไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตตามตำราหรือเหตุผลเป็นหลัก มันดูมีความซับซ้อน น่าค้นหา แต่ในขณะเดียวกันก็น่าจะมีความสุดโต่งทางอารมณ์อยู่ไม่น้อยเลย
ใช่เลยครับ พวกเขามีเสน่ห์ดึงดูดที่แปลกประหลาด มีมิติที่ลึกซึ้ง ยากที่จะหยั่งถึงได้ง่าย ๆ และบุญที่ติดตัวมาก็แตกต่างจากพุธกลางวันโดยสิ้นเชิงเลย อย่างแรกคือ ไหวพริบที่ลึกซึ้ง
ไหวพริบที่ลึกซึ้ง
ครับ นี่ไม่ใช่ปัญญาจากการอ่านหนังสือ แต่เป็นสัญชาตญาณที่เฉียบคมเหมือนใบมีด เขาสามารถอ่านคนได้ทะลุปรุโปร่ง มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำจนน่ากลัว และมักจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันได้ด้วยสัญชาตญาณนี่แหละครับ มันคือความฉลาดทางโลก หรือที่เรียกว่า street smart
และแน่นอนว่าเมื่อพูดถึงพระราหู ก็ต้องมีเรื่องของโชคลาภอันลึกลับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ขาดไม่ได้เลยครับ ดวงชะตาของคนพุธกลางคืน มักจะผูกพันกับการเสี่ยงโชค การลงทุน หรือการได้รับโอกาสแบบฟ้าประทาน ที่สามารถพลิกชีวิตจากศูนย์เป็นร้อยได้ในชั่วข้ามคืนเลย
เป็นดวงที่ต้องอาศัยความกล้าได้กล้าเสียจริง ๆ
ใช่ครับ ต้องใจถึง
โอเคค่ะ พอเราเห็นภาพของทั้งสองตัวตนที่แตกต่างกันสุดขั้วแบบนี้แล้วคำถามสำคัญก็เกิดขึ้นมาเลยค่ะ เรามีนักปราชญ์ที่ใช้เหตุผลและกลยุทธ์ กับอีกฝั่งคือนักเสี่ยงโชคที่ใช้สัญชาตญาณและใจถึง เมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตจริง ๆ ใครจะดวงแข็งหรือเอาตัวรอดได้ดีกว่ากันคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมาก และมันชี้ให้เห็นถึงแก่นของความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันของคนสองกลุ่มนี้เลย เรามาดูฝั่งพุธกลางวัน หรือนักปราชญ์กันก่อน ความดวงแข็งของพวกเขาไม่ใช่การพุ่งเข้าชน แต่เป็นการใช้สมองเพื่อหาทางออก
หมายความว่าพวกเขาจะพยายามวิเคราะห์สถานการณ์ก่อน
ถูกต้องครับ เมื่อมีภัยมาถึง คนพุธกลางวันจะเป็นคนแรกที่มองเห็นทางหนีทีไล่ พลังของดาวพระพุธจะทำให้พวกเขามีสติที่รวดเร็ว ไม่ตื่นตระหนก สามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างเฉียบคม และมองเห็นช่องโหว่ที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป
อาวุธของเขาก็คือปัญญากับวาจานั่นเอง
ใช่ครับ ปัญญาและวาจาสามารถใช้เจรจาต่อรอง พลิกสถานการณ์ร้ายให้กลายเป็นดีได้ พูดง่ายๆ คือพวกเขารอดได้เพราะคิดเป็นและพูดเป็น
เป็นความแข็งแกร่งในเชิงกลยุทธ์จริง ๆ นะคะ คือรอดได้ด้วยสมอง แต่สำหรับพุธกลางคืนที่พลังงานของพวกเขาขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และสัญชาตญาณ ซึ่งดูเผินๆแล้วน่าจะเป็นจุดอ่อนในภาวะวิกฤต แล้วความดวงแข็งของพวกเขาจะแสดงออกมาในรูปแบบไหนล่ะคะ
จุดนี้แหละครับที่น่าทึ่งมาก ความแข็งแกร่งของพุธกลางคืน หรือนักเสี่ยงโชค มันมาคนละรูปแบบเลยครับ ในขณะที่พุธกลางวันกำลังคิด วิเคราะห์ พุธกลางคืนจะรู้สึกถึงอันตรายนั้นได้ทันที
รู้สึกได้เลย
ครับ พลังของพระราหูจะเหมือนเสียงกระซิบเตือนจากข้างใน บอกให้หยุด บอกให้เลี้ยว หรือบอกให้ถอย แม้จะไม่มีเหตุผลอะไรรองรับเลยก็ตาม
โห เหมือนเป็นเซนส์หรือลางสังหรณ์ล้วนๆเลยนะคะ
ใช่ครับ และอาวุธสำคัญที่สุดของพวกเขาก็คือ ความกล้าได้กล้าเสีย
ความกล้าได้กล้าเสีย
ครับ พวกเขาไม่กลัวความเสี่ยง และกล้าที่จะเดิมพันทุกอย่างกับโชคชะตา ถ้าสัญชาตญาณมันตะโกนบอกว่านี่คือทางรอด
พอจะมีตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ
ได้เลยครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะ พุธกลางวันเหมือนนักหมากรุกที่วางแผนล่วงหน้าห้าตาเพื่อเอาชนะ
อืม
แต่พุธกลางคืนเหมือนนักโป๊กเกอร์ที่ไพ่ในมือแย่มาก แต่กลับกล้าทุ่มหมดหน้าตักเพื่อขู่ให้คู่ต่อสู้หมอบ แล้วก็ชนะขึ้นมาจริงๆ
โอ้โห
พวกเขารอดได้เพราะใจถึงและสัญชาตญาณแรง
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ คนหนึงเอาชนะด้วยการวางแผน อีกคนเอาชนะด้วยการอ่านเกมใจแล้วก็กล้าเสี่ยง เป็นความดวงแข็งคนละขั้วเลยจริงๆ งั้นพอมาถึงตรงนี้แล้ว ทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะทำไมวันพุธถึงต้องบรรจุพลังงานที่แตกต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ไว้ด้วย
นี่อาจจะเป็นความพิเศษที่สุดของวันพุธเลยครับ มันคือวันเดียวในสัปดาห์ที่เป็นเหมือนวันแห่งความสมดุลของจักรวาล
วันแห่งความสมดุล
ไว้ ด้านหนึ่งคือพลังแห่งเหตุผลที่สว่างไสวของดาวพระพุธ และอีกด้านหนึ่งคือพลังแห่งสัญชาตญาณอันลึกลับของพระราหู
เหมือนกับว่าคนเกิดวันพุธได้รับอาวุธสองชุดที่แตกต่างกันมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ สามารถใช้ตรรกะและเหตุผลในเวลาที่จำเป็น แล้วก็สามารถพึ่งพาสัญชาตญาณในยามที่เหตุผลมันไปไม่ถึงทำให้ดวงชะตาของพวกเขามีทั้งความซับซ้อน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความแข็งแกร่งในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร
ถูกต้องครับ นั่นคือความมหัศจรรย์ของวันพุธ วันที่ดำรงอยู่กึ่งกลางระหว่างแสงสว่างและความมืด ระหว่างปัญญาและอารมณ์ มันคือการยอมรับว่าในโลกนี้ทั้งสองสิ่งต่างก็จำเป็นและทรงพลังในแบบของมันเอง
พอเข้าใจแบบนี้แล้วก็ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่า เรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ใช่การบอกว่าแบบไหนดีกว่ากัน แต่เป็นการทำความเข้าใจต้นทุนหรือเครื่องมือที่เราได้รับมาตั้งแต่เกิด เพื่อที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ใช่เลยครับ ไม่ใช่การตัดสินว่าดีหรือด้อยกว่า แต่เป็นการทำความเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง เพื่อนำไปปรับใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา มีข้อคิดที่น่าสนใจสำหรับคนทั้งสองกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ
สำหรับพุธกลางวัน พรที่ได้รับคือปัญญาและวาจา หนทางของพวกเขาคือการใช้สิ่งนี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม แต่ความท้าทายคือต้องเรียนรู้ที่จะรับฟังคนอื่นด้วย ไม่ใช่เชื่อมั่นในเหตุผลของตัวเองจนเกินไป
อืม น่าสนใจค่ะ แล้วพุธกลางคืนค่ะคะ
ส่วนพุธกลางคืน พรที่ได้รับคือไหวพริบ และสัญชาตญาณอันแรงกล้า หนทางของพวกเขาคือการใช้สิ่งนี้ไขว่คว้าโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แต่ความท้าทายที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องมีสติคอยกำกับความลุ่มหลงและความเสี่ยงเอาไว้เสมอ
คิดที่ได้จากการเจาะลึกในวันนี้ค่ะ บางทีความท้าทายที่แท้จริงของคนเกิดวันพุธ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเป็นคนกลางวันหรือกลางคืน แต่อยู่ที่การทำความเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งที่สุด เพื่อที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะสวมบทบาทเป็นนักปราชญ์ผู้ใช้เหตุผล และเมื่อไหร่ที่เราควรจะปลดปล่อยนักเสี่ยงโชคผู้ใช้สัญชาตญาณที่อยู่ในตัวเราออกมา เพื่อที่จะกุมชะตาชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริง